แม้กิจกรรมการส่งเสริมการเคารพสิทธิผู้อื่น ซึ่งถูกบรรจุไว้ในหลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อจะปลูกฝังให้เยาวชนไทยได้รู้จักสิทธิ แล้วก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่มีความเสมอภาคกันนะคะ แต่ก็ยังเป็นหลักสูตรของเด็กในระบบ ซึ่งเด็กนอกระบบนั้นยังขาดโอกาสที่จะเรียนรู้ และหลายคนก็ต้องตกเป็นเหยื่อความรุนแรงที่ถูกละเมิดสิทธิ์อยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญก็คือเด็กเหล่านี้จะผันตัวเองไปกระทำการละเมิดสิทธิผู้อื่นด้วยเช่นกันค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณปริยดาฉันทกลางค่ะ
เด็กกับคนตาบอดดีกว่า เอ้ยผู้หญิงมีครรภ์กับคนตาบอด
การสวมบทบาทเป็นบุคคลตามสถานะบัตรคำและจำลองสถานการณ์หากเรือที่โดยสารมากำลังจะล่มและให้ทุกคนลองตัดสินใจที่จะเลือกให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งขึ้นแพยางที่สามารถบรรทุกได้เพียงสี่คนเพื่อให้พาบุคคลเหล่านั้นไปถึงฝั่งได้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ครูวีรยุทธ์เข้าคลองกำลังสอนให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีได้เรียนรู้ถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเป็นหนึ่งในโรงเรียนนำร่องที่ได้นำคู่มือการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการเคารพสิทธิของผู้อื่นที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมจัดทำขึ้นไปประยุกต์ใช้เพื่อให้เยาวชนได้ตระหนักถึงสิทธิและการเคารพสิทธิของผู้อื่น
ทุกคนนั้นก็ได้มีทำกิจการทำกิจกรรมนะครับ ก็ได้เหมือน เอ่อ เหมือนประสบกับเหตุการณ์จริง
ให้เกียรติคนอื่นมากขึ้น แล้วก็คือถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงแต่ถ้าเกิดขึ้นรถเมล์อะไรแบบเนี้ย ก็คือเราก็ควรที่จะให้คนแก่หรือว่าคนท้องนั่งก่อน
จากกิจกรรมจะช่วยให้นักเรียนเข้าใจถึงคุณค่าความเป็นมนุษย์ซึ่งทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันฉะนั้นทุกคนจะต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยการให้เกียรติและไม่เหยียดหยาม
เขาไม่ได้ฉุกคิดหรือว่าไม่ได้เน้นให้เขาเข้าใจอย่างแท้จริงว่า สิทธิและเสรีภาพตรงเนี้ยมันตรงนี้มันเป็นการละเมิดนะ อันนี้เป็นเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองนะ เพราะการกระทำในในในโรงเรียนหรือในชีวิตประจำวันข้างนอก เขาก็มีทั้ง อาจจะละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นโดยที่เขาไม่รู้ตัวก็ได้ หรือบางทีเขาก็เรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองโดยที่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเนี่ยแต่กิจกรรมนี้อาจจะชี้ให้เขาเห็นชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าการละเมิดบางทีมันไม่ใช่ละเมิดแค่ รูปธรรม บางทีการละเมิดทางความคิดทางนามธรรม ความรู้สึกมันก็ถือว่าเป็นการละเมิดได้เหมือนกัน
กิจกรรมการส่งเสริมการเคารพสิทธิของผู้อื่นได้มีการบรรจุไว้ในหลักสูตรของเด็กนักเรียนในระบบ ขณะที่เด็กนอกระบบเช่นเด็กเร่ร่อนไม่ได้เรียนรู้ถึงสิทธิ ที่สำคัญพวกเขายังประสบปัญหาการถูกละเมิดมากที่สุด
แต่กลุ่มเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเด็กนอกระบบตรงนี้ผมคิดว่าเขาถูกละเมิดซ้ำซาก หนึ่งเนื่องจากถูกละเมิดซ้ำซากในทุกเรื่องที่สิทธิ์เขาเข้าไม่ถึงสิทธิ์ พอเข้าไม่ถึงสิทธิ์ปั๊บเนี่ยการที่เขาเขาจะไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเนี่ยมันจึงก็ยากแต่ว่าแน่นอนว่าจะทำยังไงที่ให้เขาเนี่ย ได้ปกป้องสิทธิ์ตัวเองได้มากขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆครับเรื่องสิทธิการศึกษา ขณะที่เด็กในระบบการศึกษาเนี่ยไปไกลถึงขั้นว่าเขามีสิทธิ์จะเรียนฟรีสิบห้าปีตามนโยบาย แต่เด็กนอกระบบเนี่ยโอกาสเข้าถึงการศึกษาน้อยมาก
ข้อเสนอแนะของผู้ที่คลุกคลีกับเด็กนอกระบบรวมถึงเยาวชนที่ใช้ความรุนแรงอยากให้ภาครัฐจริงจังกับการแก้ไขปัญหาด้วยการส่งเสริมให้พวกเขาได้เรียนรู้เรื่องการส่งเสริมสิทธิและการเคารพสิทธิของผู้อื่นเพราะเมื่อเขาได้รับรู้ถึงคุณค่าและความเสมอภาคแล้วจะทำให้เขาตระหนักถึงการกระทำที่พวกเขาต้องพึงปฏิบัติต่อผู้อื่นและงดเว้นการกระทำที่อาจเข้าข่ายไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นด้วยเช่นกันปริยดา จันทกลางทีวีไทยรายงาน